<laughs> ตำระเบิดมันก็เผ็ดสิคะลูก เผ็ดก็สู้นะ เผ็ดก็สู้นะ
อายำยำรวม
อายำก่อนนะคะอันที่มันยากก่อนนะคะ อาบินมาสิคะลูก ยำยำรวมนี้ก็ต้องมีวุ้นเส้นมาจากอุยรวยดี ชอบวุ้นเส้นไหม อันนั้นไง แม่กับมาคือกันล่ะถ้าไม่มีวุ้นเส้นน่ะแม่กินไม่อร่อย
อืม
ใช่มันต้องมีวุ้นเส้นด้วยมันจะอุยรวยดี
อุ้ยรวย
ก็อีกมืออื่นก็สิเป็นอีก ซานตาคลอสยังไงเขาบอกว่าซันตาคียังก่อ ซันตาคียังก่อ
แซนตี้
เอ้ย บอกว่าถือเนาะคือซันตี้เซนต้านั่นแหละ ไม่รู้
พรุ่งนี้จะเป็นกระต่ายน้อย เพราะเมื่อเอาชุดกระต่ายมาแล้ว
กระต่ายอยู่ใส่ เก่งบาที่ดีเนาะ อันนี้คือเราต้องไปเอาเครื่องที่นั่น เครื่องมันอยู่ที่นี่หมดนะโอ๊ยเราต้องไปลวกเครื่องทะเลก่อนนะคะ
วันนี้ยำแบบ
ยำออกมากเลย
หลายชุดแล้วเนาะ
ใช่
ปกติไม่ออกเนาะ
วันนี้ยำมันอร่อยไง ปากต่อปากไง อันนี้ปุ๊บ
อืม
เอ้ากุ้งแม่น่ะต้องไปเอามาออกมาใหม่อ่ะ เอาออกมาเก่งกุ้งน่ะถุงนึงหมดแล้วนะ โอ้ยไม่ใช่ปูปู
อ๋อ
ปูหมดแล้วนะอันนี้ เราอัดฟีดไปไง
ขายดีขายดี เอาให้ทันวันนี้เอาให้ทัน
อันนี้ต้องเอาออกมาใหม่แล้วเนี่ยปู
จ้า อ่ะปูมานี่
อันนี้ต้องไปลวกก่อน อันนี้ต้องไปลวกนะคะ รอนะคะอุ้ยยังยังไม่ดูบินเลยเนี่ยมีอะไรมั่งเนี่ย ข้าวผัดตำปลา ยำรวม ตำกุ้งสด ออกค่ะ นั่งนานๆนะคะ ต้องรอนานนะคะลูก มันคุ้มนะแปดสิบบาทนะเก่ง
คุ้มยังไง
คุ้มตอนนั้นก็รอดูหน้าตามันสิ
ทุกคนมีร่มนะมีทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้กันแดด <laughs> งงมาก
ให้ ให้เขาได้รู้ว่าเราก็มีอ่ะ
เออให้เขารู้ว่าเรามีร่มนะ
เออเรามีร่มอ่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้กันนะ
ใช่ แตงแม่อยู่ไหนเนี่ย
เออ แสดงว่ามีแต่แบบทุกโต๊ะจะเป็น เอฟ ซี มาหมดเลยเนาะ
ใช
มี่แต่แฟนคลับโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
มีแต่เอฟซี นั่นแหละ แม่ก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่แหละ
อืมวิ่งไปวิ่งมา
มันก็น่าวิ่งนะ ไม่ยำแม่เนี่ยหรืออ่ะไม่ใส่แตงไม่ได้สีสันมันจะเลิศมาก
อืม
ถ้าใครยำลองใส่แตงนะคะมันจะเลิศมากเห็นไหมสีมันก็จะขึ้นแล้ว
อืม
ไม่ชอบใส่แตงก็ก็ยังดีเพราะว่ามีมันเหลือมันมาโต๊ะนี้เอ้ยมันยังไม่มีโต๊ะอื่นมาแทรกไง
ใช
ถ้าโต๊ะอื่นมาแทรกมันก็มันก็ลำบากแม่อยู่นะ
่ ไม่ได้มาพร้อมกันเนาะมาต่อกันมาต่อกันเออ
เอออย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้นะคะ
เสร็จโต๊ะนี้มาโต๊ะหนึ่ง
ใช่กันเลิศกันอย่างอุ้ยแต่ว่าถั่วคั่วน่ะหมดแล้วนะนี่เนี่ยมันหมดแล้วเมื่อเช้านี้แม่หาซื้อบ่ได้ไงถั่วคั่ว
อืม
ร้านเขาปิดหมดไงเก่ง
มันมีร้านไอ้ขายอาหารโอ้นั่นน่ะ
มันร้านเขาปิดหมดไม่นานเมื่อเช้าเขาปิดปีใหม่ไง
ร้านขาย
ถั่วคั่วเหรอ
แม่ก็ซื้อเขาประจำไงแต่ทีนี้เขาปิดร้านไง
นี่ใส่ละเอียดคราวนี้
รสดีอยู่ไหนอะหมดแล้วมั้ง
จะมาขายไก่ทอดนะ
โอ้ยหิมะหลุดเถอะมิตรบาซื่อๆ
เนี่ยจริงๆจริงๆถ้ามาขายวันนี้ได้หลายได้ได้หมดแล้วนะนี่
ว่าอยู่นี่ เออรับรองว่า เอฟ ซี เขากินแน่นอน
ไก่ทอดกับส้มตำ
เออ
เดินละ
อุ๊ยแม่ลืมตำพริกอะเก่งสมมติว่ามันเป็นอีหยังว่าสันว่าแม่ลืมตำพริก
เอออ่ะ
โคกตำพริกก็ต่าง
ตำพริกใส่ยำเนาะ
ใช่
นี่
ฟังเสียงโคกก็ได้
เออเสียงตามสุดยอดลูกค้าบอก
อ๋อเหรอไว้ไว้ฮะผู้ใดอยากผู้ใดอยากมาเป็นลูกไผ่กับเบิ้งฟังเสียงโคกอะเด้อ ยังไม่ได้กินหรอกต้องทำใจนะคะ
เออ
หัวหอยมันติดมาด้วยไง
โอ้ย
เห็นไหมนะเก่ง
ยำแปดสิบบาทแล้วเนี่ย
ใช่มันเลิศมากค่ะ
เยอะ เยอะมาก แต่รสชาติต้องถามลูกค้า
แซ่บแน่นอนค่ะ แต่ไม่ชอบเปรี้ยวกว่านี้นะกลัวลูกค้าเขาไม่ชอบเปรี้ยวไงก็จบแล้วนะคะ
ทุกคน อันนี้คือยำรวมใส่วุ้นเส้นนะครับ
เพราะว่ายำรวมเนี่ยชอบใส่วุ้นเส้นอยู่แล้ว
อืม แปดสิบบาท
ใส่มะนาวนะไม่ใช่ใส่น้ำส้มนะ
ไม่ใช่ใส่น้ำมะนาวเนาะ
ไม่ใช่ใส่น้ำนะนี่ใส่ลูกมะนาวเลยแหละ
เออเออ ใส่มะนาวสด
เห็นไหม
อ่าเห็นปลา เห็นครับเห็น
อุ้ยจานรองจานรองไม่ได้เอาออกมาเลยนี่
สแกนจ่ายเดี๋ยวนี้ โอ้เป็นแต่แซ่บ
ก็มีแหละเนาะพี่สอมยุนี่สอมยุนี่เอียงมาหาเอาเดี๋ยวเอาจานรองมาให้ จ้า โอ้ยจานรองแม่นาล้างอยู่ มีสามจาน หมดแล้วอยู่ จ้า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 ลูกจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว ตำก่อน